สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่นิดนะคะ จะมาพูดถึงมาแบ่งปันในเรื่องของสาเหตุของการเป็นสิวนะคะไม่ว่าจะเป็นสิวผด สิวผื่น สิวอุดตัน หรือแม้กระทั่งสิวสเตียรอยด์นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ มันเกิดจากนะคะฮอร์โมนของเราค่ะนะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆที่ประมาณอายุประมาณ สิบสาม ปีถึง สามสิบ กว่าปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสิวเนาะ อ่ะ สิวเนี่ยมันเกิดจากฮอร์โมนนะคะ ที่กำลังแบบแปรปรวนอ่ะนะ ก็เลยหลั่งสารไขมันออกมา ก็เลยทำให้เราหน้ามัน หน้ามันแล้วก็เป็นสิวค่ะ เนาะ เราหลังจากนั้น จริงๆแล้วการเป็นสิวมีหลายสิว มีหลายสิว มีหลายแบบนะ ที่มันเกิดขึ้นบนใบหน้าของเรา อ่ะ นะ สามารถดีขึ้นได้แล้วก็หายได้ค่ะ แล้วมารู้วิธีแก้กันว่าจะทำอย่างไรให้สิวเหล่านี้หายนะ แต่มารู้ก่อนว่ามันเป็นเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ หนึ่ง ฮอร์โมน สอง เครื่องสำอาง สาม เกิดจากการที่ร่างกายของเรามีไขมันมากเกินไปค่ะ หรือแม้กระทั่งตัวพี่เองเนี่ยแต่งหน้าค่ะ นะ แต่งหน้าบ้างอาจจะมีสิวขึ้นมาปะปาย แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ อ่ะ สาเหตุนี้ล่ะ ที่พี่นิดอะต้องล้างหน้าให้สะอาด วิธีแก้คือหนึ่งล่ะ ต้องล้างหน้าให้สะอาด ใช้ครีมหรือใช้กันแดด ควบคู่กันไปด้วยในการรักษา อ่ะ หรือถ้าอยากจะหายไวนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะ เพื่อนๆอย่าไปกดสิว หรือเราต้องใช้ผ้าที่สะอาดในการเช็ดทำความสะอาดใบหน้าด้วยนะ อ่ะ หรือกระดาษทิชชู่ที่ไม่ได้มีสารอะไรเอาไว้เช็ดหน้าโดยตรงสำหรับคนเป็นสิวนะ ในระหว่างที่เราเป็นเนี่ย ในระหว่างที่เราจะดูแลตัวเองด้วยการใช้ครีมหรือเซรั่ม หรือกันแดด หรือใช้สบู่ล้างหน้าเนี่ย เพื่อจะให้ผิวพรรณของเรากลับมาดีอีกครั้งเนี่ยนะ เพื่อนๆนะ อย่างเคล็ดลับจากประสบการณ์ของตัวพี่เองที่เคยขายครีมมาก่อนเนาะ หนึ่งหลักพี่ให้พักหน้านะ เราต้องพักหน้า เพื่อให้เอาไข่ขาวค่ะ ไอ้ขาวๆมาฟอกหน้า เพื่อดันสารพิษที่มันตกค้างอยู่บนชั้นผิวเนาะ ประมาณ สิบห้า วันนะ อีหรือไม่ใช่ สิบห้า วันสิ เจ็ดวันนะ เจ็ดวัน มันนานแล้วเนาะ ความรู้ก็ยังมีแต่มันยังพอจำได้เนาะ เจ็ดวันค่ะ สิบห้า นาที ทุกวันทุกวัน แล้วเพื่อนๆอ่ะ ที่เป็นสิวผิวก็จะดีขึ้นค่ะ เนาะ จริงๆแล้วสิวถ้าไม่เป็นเยอะมันประมาณแค่ อ่ะ เจ็ดวัน ถ้า ถ้ามันไม่เยอะนะ เจ็ดแปดวันก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าหากว่าเป็นเยอะก็ใช้มากกว่าสี่สัปดาห์ขึ้นไป ในกรณีที่ดูแลรักษาตัวเองนะ อย่างตัวเราเนี่ยใช้สบู่ล้างหน้าของตัวเราเอง อย่างนี้ค่ะ เราใช้สบู่ล้างหน้าตัวนี้นะคะ ลดการเกิดสิว ก็เลยทำให้เวลาเป็นสิวขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ สิวก็จะยุบไปนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆ หรือบางทีเกิดจากความเครียดเนาะ ทะเลาะกับแฟน เครียดนอนน้อยนอนดึก เนี่ย สามารถทำให้เราเป็นสิวได้หมด หรือหน้ามันน่ะนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้เพื่อนๆนะ เป็นสิวก็อย่าลืมค่ะ หาตัวช่วยไว้ดูแลผิวหน้าด้วยนะคะ พี่นิดก็มีตัวช่วยดีๆให้เพื่อนๆได้ดูแลผิวหน้า เวลาเป็นสิวไม่ต้องกลัวเลยค่ะ หรือเป็นอยู่ถ้าเป็นเยอะถึงขั้นหน้าติดสารสเตียรอยด์นะคะ พี่ก็เคยดูแลลูกค้าที่หน้าติดสารสเตียรอยด์จริงๆแล้วใช้เวลามากกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไป หรือสามเดือนนะ ผิวหน้าถึงจะดีขึ้นนะ เพราะว่าเราเป็นเยอะอ่ะถ้าหากว่าคุณเป็นคนนึงแค่เป็นสิวธรรมดานะ พี่แนะนำเลยค่ะ ทั้งเก็บแขวพี่น้องนะคะ เก็บฟันซี่ข้างใน ตัดสินใจไปเอาออกแล้วเนี่ย อ่ะ นี่เลยนะ สบู่ตัวนี้ชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้าใส ทำมาตอบโจทย์ในเรื่องนี้โดยตรง ถ้าหากว่าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่กำลังเป็นสิวอยู่นะคะ อยากดีขึ้นอยากหาย แนะนำมาเอาสบู่ล้างหน้าตัวนี้ไปใช้นะคะ หนึ่งก้อนแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ ทำให้ผิวชุ่มชื้น ทำให้ผิวกระจ่างใส ทำให้ผิวเรียบเนียน แลดูมีออร่าขึ้น ถ้าใช้ต่อเนื่อง หนึ่งก้อนก็รู้สึกได้ว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ พี่ใช้ก้อนที่สามแล้วค่ะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ เห็นคลิปนี้ก็ทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภาหรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง พี่ก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายจำนวนมากนะคะ ถ้าใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายกับนิดนะคะ ก็มาเป็นตัวแทนด้วยกันได้นะคะ แอดไลน์ไอ เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย เปิดบิลเท่าไหร่นะคะ เปิดบิลสิบก้อน หนึ่งพันห้าสิบ บาท สามารถเป็นตัวแทนเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ ขายปลีกได้ห้าร้อยค่ะ ถ้าได้ขายได้สิบก้อนนะคะ มี rate ตั้งแต่สามสิบก้อนเป็นสามารถเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยกันได้เลยค่ะ ลงทุนสามสิบก้อน สองพัน กว่าบาท ได้กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ถ้าขายหมดนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ว่าจะขายไม่หมด กลัวจะไม่พอขาย เราจะ train ให้คุณขายดีขายเป็นขายปัง ถามกันก่อนคุยกันก่อน มาเรียนรู้ก่อนได้ ถ้าใครที่กลัวอยู่นะคะ เปิดใจมาสอบถามพี่ได้ เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังมีปัญหาใบหน้าทักมานะคะ ยินดีแนะนำแล้วก็ยินดี take care คุณจนกว่าคุณจะขายดีขายปังมาด้วยกันค่ะ ส่วนใครที่ไม่อยากทำนะคะ ไม่ต้องดราม่าค่ะบล็อกจากการเป็นเพื่อนไปได้เลยนะคะ เราขอคนพร้อมลุยเท่านั้นค่ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย <laughs> ยุงมาแล้วมั้งไปปิดหน้าต่างกัน ขอบคุณหลายๆนะจ้า โทรศัพท์แบบว่า